กล้องเดินนะครับกล้องเดิน Action
เดี๋ยวยังครับ เอาน้ำยามาครับ
พี่ไม้ เบาะสีดำทำอะไรไม่ได้ เบาะหนังผ้า
ตัวผ้า
พรุ่งนี้แล้วกัน
โอเคหมดแล้วครับ มานี้แหละ โอเค
เดี๋ยวเครื่องนาโนเสร็จแล้วเราไปดูขัดเคลือบสี
พี่ยายใช่ครับ
เดี๋ยวไปดูรายละเอียด
ถ้าเป็นอย่างนี้ เราสองคน จะทางซะดีกว่า
นี่มันก็ยังมีฝุ่นอยู่นะพี่
มีคุณเหรอ เอาเช็ดก่อนนะ โอเคหมดแล้วครับ โอเคประมาณนี้แหละครับ นิดๆหน่อยไม่เป็นไร
เอาละเอียดละเอียดเลย
แล้วก็เราก็เคลือบแล้วพอ
ครับ
เอาความนี้เลยจะเคลือบหมดเนี่ย เครื่องนี้ไม่ยากจะปุ๊บปั๊บ นี่ แห้งสบาย เราก็ฉีดน้ำนิดนึง เอาให้ประมาณนี้เลยครับ พุ่งอย่างเงี้ยหัว นี่
ประมาณนี้
นี่วันนี้เดี๋ยวผมให้ที่ก็ใช้อย่างนี้นะครับนี่ ที่บ้าน1 2 3 4 5สมมตินะให้หนึ่งเราเขียนทั้งหมด แล้วพี่ก็เคลือบ ถ้าเสร็จแล้วก่อนนะครับ เคลือบมาพุ่งมาอย่างนี้นะครับ
วนไปวนมา
ครับแล้วก็ขึ้นมา แล้วมาคันนี้ นะครับแล้วก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ นะครับ มาเรื่อยๆครับ นี่อย่างนี้ไว้นะครับ นี่อย่างนี้ไว้
อ่า
อย่างนั้นนะครับถูกต้องเลยครับ
ไป
ถ้าเราดูว่าเราเครื่องเราไม่ดีแล้วครับเอาน้ำมาฉีดนิดนึงนะครับ
กระจกก็เอาไหมพี่เอาไหมนี่
เอาหมดเลยครับ
อ้าวจัดไป
หมดเลยครับพ่อ
ถ้ามันหมดเติมอีกไหมพี่
ครับถ้าเราดูว่ามันจะจางลงน้ำยาจางลงแล้วเราก็เติมซ้ำได้
แดงแดงแดง
เพิ่มมาเลยครับสีรถทางรถกระจกก็ได้หมด
ใจ
พอประตูเดี๋ยวไปเคลือบก็สีรถก่อน
ข้างล่างนี้เอาไหม
หมดเลยครับหมดเลย
ต่อไป
อย่าให้เหลือสักอย่างครับ ที่พื้นที่ไม่กว้างก็เราก็ลู่อย่างนี้ก็ได้นะ
ลูกอย่างนี้นะ
ครับ
โอเค
นั่นแหละครับเอาอย่างนี้นะครับให้ทั่ว
เนี่ยทำไม
ตัวนี้โจ นั่นแหละครับ ก็ นั่นแหละครับถ้าพื้นที่แค่ก็เราก็ลู่อย่างนั้นแหละ อย่างนี้เราสองคน ถึงด้านนี้เลยนะครับ นั่นแหละครับ ก็แต่ไม่เคยจะทำเธอ ยังตอบไม่ได้ นั่นแหละครับ มันก็อย่างนี้แหละครับพี่ มันจะดูดีเพราะว่า มันเป็นแนวดีไง เธอก็ฟังเพลงนี้อะไรจัง ฉันยังต้อง ฉันจะให้ไป เธอเลยไง เธออยู่ใกล้ฉัน ทำไมไม่ลาสาย แต่บอกว่าสัญญาไม่ดี ไม่กลัว ทำไมไม่รับสาย บอกว่าฉันไม่ บอกว่าฉันยอมมากกว่าแม้ ฉันเลิกไปได้ ไม่ไปคน เธอสิว่า ตะโกตะไปไหมคงไม่ ที่พามาถือว่าทำบุญ ทำทาน ทำรักเธอจนไม่มีค่า
ฉันรักเธอเธอบอก
สักวันหนึ่งเธอต้องเสียใจร้องไห้ และจะมาเสียดาย อย่ามาเสียใจก็แล้วกัน
เออ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ตอนนี้ไม่รู้หรอก ร่างกายยังทำงานปกติ เดี๋ยวมันพักผ่อนก่อน พอพักผ่อน